เราสบายใจท่านผู้ชมมานีสีมาอัปเดตเกี่ยวกับเส้นทางรับเพิ่มแต้มฮอดไสร์เราห้ท่านผู้ชมเโขมงอีกเด้อเพราะว่าตอนพม่าสุดนั่นเบนว่าการแต้มเส้นทางของเพื่อนแกย่างบัวท่านแล้วเนาะแต่ว่ามาเที่ยวนี่เอาไปเบิ่งน้ำกันนี่เลยว่าเป็นอะไรเพราะว่ากัเขาเกษินไปพร้อมกันนี่ยคือยังบัวท่านเคยเห็นคือกันเนาะตอนที่ว่าเขาจอดเติมแล้วพาคีเลาะเบิกน้อยนึงซื้อๆขอกท่านผู้ชมงอัปเดตมีการข้อสร้างนี่ก็มีสองสามตึกสองสามอาคาร อันน่ะเกิดขึ้นนอกปงขึ้นละก็ถือว่าไปในทางที่ดีสําหรับเขตพิเศษบึงถาดลวงนี่อ่าโอเคเขาจะเข้ามาทางนี้เขาจะบบได้ออกเบอร์ถูกบอลเด้อตอนนี้มันก็เป็นตอนเที่ยงแน่โอ้แสงแดดตอบเนะาะอาร์ชเขตจูนีก้าสิเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชมกันยังบ่ทันแล้ยวนอเบื้องนี่นอไมสเตแล้วแต่สินทางแบ่งกลาง จากถ้านผู้ชส้มตามข้อมูลที่เพิ่นบอกมาเกี่ยวกับโครงการก่อสร้สางขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทานหลวงนี่หมายความว่ากระเริ่มมีท่าที่ที่แบบว่าพัฒนาแบบต่อเนืองจากที่ว่าหลายปีผ่านมานี่เป็นแบบเงียบเงามา่ถวนี้ถือว่าการก่อสร้สางเหลก็อีกบ่ดนก็จะมีโครงการก่อสร้สางเกิดขึ้นอีกตามแรงข่าวแต่ว่าบัตรอดมือที่เพิ่นจะสร้างแท้ๆเขาจะมา เก็บเอาพาบรรยากาศแล้วก็เอาขอมูลรายละเอียดครบสุดให้ท่าระส้มได้เบิ่งเติมเอาะตอนนี้ถื่อว่าเสียนภากลางถือว่า,สำ,าสำเร็จนะชื่อว่าแล้วปรซสานแต่ว่ายัางขอบทางกลางยูจุดเขีย่ยังบ่ทันแล้วแล้วเขาไปเบิ่งกเติมมาอยู่จุดเขตบนอื่นเป็นอะไร แมนเบิร์ดเออทีว่าไปซื้อนี่แต่ว่าเขาสิบบไปซื้อเราเขาสิมาทางส่วนในก่อนโอเคตอนนี้เข้าเก๋มาเห็นเนาะจ้าโอ้ทีว่าโอเคแล้วนี่นะทีว่ียุดจุดเขียนนี่เป็นเพิ่นปูเออเพิ่นปูวัดสันบอกพิษเป่นแต้มเส้นแล้วเนาะแถวนี้นะก็ทีว่าแล้ว คือเห็นไปน้ากันแบบนี้แหละบันนัที่ว่าเป็นซีแยกขันเพิ่งยังบพันเอกแต้มเพราะว่าเพิ่นมีแผนที่จะสร้างอาคารเขาไปจุดเขตยดนะเนาะกระสน,นก็นได้แบบว่าเพิ่งยังบพันเอกแต้มโอเคเข้ามาทางเบื้องขั้วมือนี้ก่อนซะ ในปัจจุบันนี้กําลังฮิตกําลังฮอตกันอยู่ที่เขต <B ew yn> บึงฐาหลวงนี่โดยเฉพาะแมนส่วนตอนขายแรงข้าจอมมาออกกําลังกายกที่ว่านําใส่ยูจุดเ้นนี้เพราะว่าโบมี่อ่าญานผาานานะที่ว่าส่วนสวนกันคือก,กันกับอยู่ถนนหลวงเนาะอันนี้มันเป็นถนนถนนอยู่ในเขตเศรษฐกิจเดสน,นันกามีแต่อ่มีแต่พวกรถสําหรับนักท่องเที่ยวสําหรับผู้ที่มาออกกําลังกายซื้อเนาะสนัสน,นกนถืที่วา เวลามาแลนกับบบเป็นความความเสี่ยงภายในในการที่เกิดอุบัติเหตุแต่กับละมัดระวังตื่นอะเพราะว่ามันกับลายอย่างโดยเฉพาะเป็นโควิดส่วนโควิดนี่ได้ยินข่าวว่าอันนะ่ะโควิดสายพันธุ์ใหม่นี่มาหอดอีกเลยเนะียแต่ว่าระ,ะมัดระวังเอาเดอ้อจา้าโอ้ถือว่าจบงามท่านผู้ชมที่ว่าปูแล้วเ่วื่ะไรนี่นะถ้าเต็มแล้วสิเกิดที่ว่างามบอกง่ายๆเนาะก็เป็นผู้ยิ่ง คัดเปรียบเทียบเซ็มเงี้ยงี่ก็ถ้าบบอแต็งยังหน่อยนึงนี่ก็ับสีโป่งามภายในนะแบบคือเงยิ่งบบอเต็มนะเส้นสร้างก็คือกันเนาะมีแต่มีแต่ยางมีแต่คอนกรีตซื่อแบบบอเต็มบอเต็มเส้นจเฉยเฉยนะมันกระเบิงไหนถึงแบบว่าถึงอาจจะไปสะดวกสบายอยู่แต่ว่ามันโป่งามอ่ะนะเนาะแล้วก็มันมันโมเมนต์สากลนะอันนี้ถือว่าเขาเห็นเขาเห็นแบบนี้เขาก็รู้สึกดีใจอยากให้เส้นทางทุกเส้นเป็นแบบนี้บัด ขันบายยูที่นครหลวงจันทร์เฮานี่เส้นทางเป็นแบบนี้เนาะโดยเฉพาะแมนแต้มเส้นดีๆจบงามแต่ละบอลแต่ที่นี่ก็จะเห็นได้ถึงควบเป็นระเบียบเรียบหอยแล้วก็ตัวเมืองเขาก็จะเรียบง่ายสะอาดงามตาก็ถือว่าเป็นใบหนา้าใบตาของนครหลวงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้ามาเพิ่มแต้มบอเพิ่มกระแต้มคือกันก็นมีลายจุดลายบอลกระแต้มเส้นอยู่แต่ว่าบางเส้นนี่กระต้มมาหลายปีแล้วมันก็นเริ่มโศกเศร้าแล้วเนาะมันก็นเริ่มจางหายจริงสินะ การเวลาเด็กกับงามอยู่แต่ว่าบางบอลนี่ก็ยังประธนเด้มัดกระบอกเืียงงบประมาณแน่เนาะบอกไปตัวนี้มันก็ต้องบอกเรืองเงินก็ไปก็มากับเป็นเงินคือเก่าละทผูโชมอันนี้แม่นความเรียบง่ายความชบงามของเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาลวงในตอนส่วนทีในตอนส่วนที่กำลังจะมีการก่อสร้างเกิดขึ้น ผ่านมาเนี่กยกะเงียบเงาผ่านมาเนี่นยเนาะเงียบเงาแต่ว่ามาตอนนี้กะถือว่าที่ส้มตอนนี้เฮากามาอัปเดตให้ท่านผู้ส้มในเบิ้งอีกเซ็นวรัอยู่จุดเขตนี้กัอยู่เซ็นเตอร์ของเขตเศรษฐกิจพิเศษเบื้งฐาดหลวงมาตอนนี้ถือว่าเพิ่นมีการแต้มเส้นกันค่อนข้างว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์อ่ะท่านผู้ส้มก็เห็นได้ถึงความพัฒนาความเจริญกัถือว่าจบงามหลายไรท่านผู้ส้ม ผู้ซึ่งดีใจหลายทีเขียพัฒนาหรือว,ว่าเขียนเศรษฐกิจพิเศษของเขามีการพัฒนาไปเนาะปาหลายปีผ่านมานี่กฮ็ดให้มีการลักษณะแบบว่าโศกเศร้าและบ่มีการก่อสร้สางยังมาตอนนี้ที่ว่ามีการก่อสร้สางก็ผู้ซึกงดีใจเนาะก็คือเบาแลยสัมทานดินไปแล้วเขาใหนเปาวางไปซื่อนี่มันกับ,บ่กเกิดพ่ประโยชน์ยังแต่ผสมสนนญญในการก่อสร้สางเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้เขากเห็นไห้ว่าโอเคเิ่นสร้างเป็น,ส,ปนสัญญาณที่ดีเลยแหละโดยเฉพาะรถไฟเล้จีนมาฮอดนี่นะกะ็ถที่ได้ว่า ทุกอย่างนี่กับกำลังเก่าเขาสู้ทิงที่ว่ามันพัฒนาขึ้นได้ท่านผู้ชมลังสังเกตเบิ่งการก่อสร้างโครงการยังต่างๆนี่กับบุญยุทธ์องนิง่งเดี๋ยวนี้วันยุทธ์ยังสี่วันพักวันพอจีงสี่สำหรับไอ้น่องกรรมกรเมียนไวยังคงเหตุเบียก,กันคือเก่าเพื่อว่าให้มันได้ตามแผนตามเป้าที่ว่าเพิ่นกน่อสร้างให้มันสำเร็จนะท่านผู้ชมเนาะนี่เฮาเบิ่งเออโอเคและตามนี้ยิ่งข่าวมาอีกบริวก็จะมีการก่อสร้างอาคารเกิดขึ้นอยู่ที่จุดเซ็นเตอร์แห่งนี้แต่ว่าสิเป็นโครงการยังนี่เฮาเราถ่ายเบิ้ง อ่าเป็นข่าวบกทางการสัญัดข่าวพระเจา้ากับบกการค,คอนเฟิร์มหอยพระเสี่ยนวามินยังเดี๋ยวเขาอคอยขี่ไปติมอีกทั้งพระส้มมาเป็นยังไงเติมไปอย่าลืมกดซัสบสไคร์เลยกดติดตามไปเนี่เจ้าห้าวกาไปต่อมันจะทั้งพระสมคอยขี่ไปนั้งกันกับบัมี่ยังหลายเด้อกับมาอัปเดตตามคำสัญญาเนี่ยแะต่ว่ามี่ยังก่อสร้างเกิดขึ้นคนเด่นขึ้นหรือว่าจุดได้ที่ว่ามีการอ่าอัป เดตต่างๆครับเจ้ากับสิม,มานําเสนอให้ท่านผู้ชมไห้ือเบิ่งสําหรับผู้ที่อยู่ใกล้เนาะทีว่าโบท่านมีโอกาสไป็นพรทองเที่ออยวยูจุดเขียนี่กับเบิ่งคลิปทั้งสองกีนหน่อแชนเอลไปกกอนเหมือนหอดมือวันเวลาที่สมควรนที่ว่าท่านผู้สมไหนมาเที่ยวนครนุง้งจันก็สามารถมาเวะมาส้มได้พราะว่าเพิ่นก็มีการพัฒนากันเกิดขึ้นโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษดึงถาดลวงนี่ทีว่าเป็น โครงการที่เอาใจใส่จากรัฐบาลเพราะว่าเพื่อนเห็นได้ถึงความสําคัญอีกอย่างหนึ่งมันก็ต่างยุ่จุดใจกลางของนครวิมิจันทร์ธรรมสมเป็นตอนดินเป็นบึงนะเป็นบึงเก่าหล้กกาเพิ่นกับมาทมบึงทมเห็ดเป็นเส้นทางทมเหตดเป็นเขตเศรษฐกิจคือเขาเห็นน้ากันนี่่หละสนันเพิ่นก็ได้เอาใจใส่อยาาให้มันเกิดขึ้นอย่างไวว่าแลวเพิ่นมีการซุกยก่งสนันจากของโครงการเพิ่นก็ตามเบิ่งตัวจริงนี่เหาก็เห็นได้ว่าเพื่อนเริ่มแล้วปฏิธรรมส้มเพิ่นเริ่มมีการ พัฒนาก่อสร้างให้มันเป็นตามแผนห่านอภวคือว่าแล้วฮะสิตาใบซื้อๆนี่มันเกิดบริเกิดผลประโยชน์ยังในเมื่อสัมปทานแล้วกับมิดเตอร์มิเตอร์ต่องในบริหารก่อสร้างกันให้มันเกิดขึ้นให้มันได้ขนาดนอทับภวสุ่มอ่าโอเคคือว่าจิเก็บเอาภาพบรรยากาศให้บิด็กมาหน่อยทับภวสุ่มเก็อือกือได้วว่าก้ารว่าสรุปเลยว่าตอนนี้แม่นการเต็มสิ้นเกือบเือว่าเก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะนอทับภวสุ่มเพราะว่า ยังยูจุดบอลบอไดที่เป็นซ้ำแง่ซีแง่กะสีเพิ่งก็ยังบอไดแต้มเส้นแต่ว่าบนไดที่เป็นทางเหยียบทางหาบทางเพียงก็สีเราเพิ่ก็มีการแต้มเส้นนะอ่าตอนนี้แสงแดดแห้งร้ายทับซ้มแสงแดดการออกแบบยูที่เซ็นเตอร์นี่ก็ไข่ขึ้นกันกับถ้าเปรียบเทียบใส่ข่ไข่ขกันกับทะเลเนาะบักจุดบางบอนคือจุดโซนนี่นี่คือว่าเป็นปลูกต้นป้ามเนาะคือว่าโซนเบื้องนั่นก็คือว่าปลูกต้นพะ ช่วยเหลือกเพื่อนกับปลูกต้นพ้าอแล้วก็มีขัวมีดอนนําทั้งกลางตามส่วนสองสามเดือนลังมาว่ามีข่าวสีก่อสร้างเกี่ยวกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ที่ใจกลางของเขตเศรษฐกิจพิเศษตัวน,นี้แต่ว่ามาหอดตอนนี้เฮาก็ยังบมั่นใจเห็นว่าเพิ่นมีการก่อสร้างเถือขาดว่าพึ่นาแจ๊บบดด้วยละเพิ่มก่อนนาแจบ๊บก่อสร้างท่านผู้ชมจากทนผู้ชมเฮาก็จะไปอีกจุดหนึ่งก่อนจะถึงเวลา สมมาประควรเนาะให้ท่านชระส้มเห็นอีกก่อนเอาสำหรับข้อมูลรายละเอียดก็คือเก่าท่านผระชมเข้าก็เคยเสนอหลายคลิปหลายตอนผ่านมาแล้วก็ข้อมูลก็สิบ่ตตางยังจากเดิมก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นทางการนะแต่ว่าในคลิปนี้เขาจะบอวาเคี่ยวกับเรื่องข้อมูลรายละเอียดต่างๆสําหรับท่านได้ที่ยากคู้ข้อมูลก็สามารถไปเบ่งคลิปเก่าได้เนาะโดยเฉพาะเป็นการอัปเดตอยู่ที่เีตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาหล่วงนี่ก็จะมีข้อมูลครบสุด อ่าสำนันคลิปนี้ที่ว่าเอาเป็นภาพบรรยากาศาแบบสดๆในทัพพส้ชมในเบื้องเลยตอนที่ตัวที่เขาเห็นอยู่สามอาคารเน่เป็นอาคารสีเขียวในโครงการตึกอาคารสีเขียวบรแมนมิตรสามอาคารเนีย่ยเรื่ดทัพพส้ชมที่ว่าตามหูภาพตามแบบแผนพังของเพื่อนนี่มีอยู่ประมาณเจ็ดอาคารเนาะอยู่ในจุดส่วนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เป็นเฮ็นทําอิฐนี่ก็มีเพียงแต่สามอาคารก่อน อที่ว่าุกงามได้เต็มเส้นนี่อันนี้จะเป็นเส้นท่างหน่อยเขามาใส่ดอทกลางเนาะเพื่กับมีการปูย่างใส่ปลูกต้นไม้เต็มเส้นแล้วนี่เนาะอะทานผู้ชมสังเกตเห็นมีอาไอ้ know, น่อกระมก่อนกับยังเห็ดหยกกยูบูยูบาซานี่ที่ว่าเพิ่นกับมีความ พุกบืนร้าเติบเด้อเนาะเจ้าแม่นเป็นภาพบรรยากาศในการถ่ายคลิปวิดีโออัปเดตอีกเทื่อนึงให้ท่านผู้ชมนะครับผู้เกี่ยวกับความคืบหน้าของการแต้มเส้นทางอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเบื้องฐานดวงให้ท่านผู้ชมเลยเบื้องบางว่าข้อจะถือโอเคใจถ้่หากถือใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แลอกดซับสไคร้ในเด้อเดี๋ยวฮอกก็จะอัปเดตใหม่ เบิ่งว่าต่อไปเกี่ยวกับเรื่องข่าวข่าวในการก่อสร้างจะมียังเกิดขึ้นใหม,ม่เดี๋ยวียมานำมาอาเปรียให้ท่านผู้ชมในเบิ่งขอบใจรลายสำหรับการติดตามรับส้มสบายดี